เปาเปาวลี ล้วงไหเลขสามตัวครบรอบ สามสิบเอ็ด ปี พุ่มพวงดวงจันทร์ เลขสวยน่าตามมาก มาถึงแล้วกับงานครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีการเสียชีวิตราชินีวงการเพลงลูกทุ่งอย่างพุ่มพวงดวงจันทร์ ในวันที่ สิบสาม มิถุนายน หกหก ซึ่งงานจัดระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวม เจ็ด วัน เจ็ด คืน ท่ามกลางเหล่าบรรดาศิลปินคนดังที่แห่เข้าไปกราบไหว้และล้วงไหเพื่อเสี่ยงโชค และเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงเมื่อเพชรพุ่มพวง สายเลือดราชินีลูกทุ่งนั้นก็ได้ล้วงไหได้เลขสามตัวครบรอบ สามสิบเอ็ด ปี พุ่มพวงดวงจันทร์ โดยงานนี้เพชรพุ่มพวงก็ล้วงได้เลข เก้า สอง ศูนย์ ขณะที่ปุ้มไกรสอนนั้นก็ได้ล้วงไหได้เลข ห้าหนึ่งห้า ท่ามกลางแฟนเพลงที่มายืนรอลุ้น ไม่นานหลังเลขในไหที่ล้วงออกมาบรรดานักเสี่ยงโชค ต่างไปซื้อสลากลอตเตอรี่ภายในวัดเกลี้ยงแผงเลยทีเดียว และล่าสุด เปาเปาวลี หรือผู้แจ้งเกิดจากภาพยนตร์ในบทพุ่มพวงดวงจันทร์ล้วงไหได้เลขสามตัว ครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีเลขสวยมาก โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า เปาตั้งใจไว้ว่าจะขอมาร่วมงาน รำลึกแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ทุกปีปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่แฟนเพลงแม่ผึ้งมากันเยอะมากๆ ทุกคนมาด้วยความรักความศรัทธาต่อแม่ผึ้ง และเหล่าศิลปินลูกหลานคนลูกทุ่งก็ตั้งใจมาร่วมกันสืบสานบทเพลงแม่ผึ้ง ซึ่งเป็นเพลงครู ที่ทำให้เราได้ศึกษามีแม่ผึ้งเป็นต้นแบบให้กับพวกเรา งานรำลึก สามสิบเอ็ด ปีแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์จัดถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้อยากให้แฟนๆ มากันเยอะๆนะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพุ่มพวงดวงจันทร์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมราชินีลูกทุ่ง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรำลึก สามสิบเอ็ด ปีพุ่มพวงดวงจันทร์ ซึ่งเลขที่เธอนั้นล้วงได้คือ ศูนย์ เก้า เจ็ด นั่นเอง